ต้องการต้นไม้ใบเขียวเราควรจะใช้อะไรดี พี่น้องเกษตรกรหลายคนก็อยากจะให้ต้นไม้ของตัวเองเนี่ยเขียวโตไวแตกยอดได้ดี คือผมจะต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าอาการที่ต้นไม้ของเราไม่เขียวหรือไม่ค่อยแตกยอดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุครับ อันที่หนึ่งคือขาดสารอาหาร พอเริ่มขาดสารอาหารปุ๊บการแตกยอดมันก็ทำได้ไม่ดี ใบที่มีอยู่ก็จะเริ่มเหลือง แล้วก็ร่วงตามธรรมชาติ อย่างที่สองคือเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในใบ ทั้งใบจุดใบไหม้แอนแทรคโนสพิเทียมฟิวซาเรียมอะไรพวกนี้มันส่งผลทำให้ต้นไม้ของเราอ่อนแอ พอต้นไม้ของเราอ่อนแอปุ๊บมันก็จะเกิดใบเหลืองขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลย เปรียบเสมือนตัวเราครับ ถ้าเราป่วยอาการแรกของเราที่จะเจอนั่นคือไอปวดหัว ตัวร้อน เป็นไข้ ปวดท้องประมาณนี้ แต่อาการเหล่านี้มันเกิดได้หลายสาเหตุมากๆครับ เช่นเดียวกัน เรื่องของใบเหลืองมันจะเป็นสาเหตุแรกๆ ที่เป็นสัญญาณบ่งบอกเกษตรกรว่าตอนนี้ต้นไม้ของเรากำลังมีปัญหา อันนี้สองสาเหตุแล้วนะครับ ขาดสารอาหารกับเชื้อโรคเชื้อรา นี่คือสองสาเหตุใหญ่ๆ พอลงมาลึกกันอีกว่าขาดสารอาหารขาดได้ยังไง ส่วนมากแล้วพี่น้องเกษตรกรมักจะไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยน้ำหรือถ้าเกิดใช้ก็คือเป็นปุ๋ยชีวภาพฉีดพ่น แล้วก็เน้นที่จะฉีดบนราก ซึ่งถ้าเกิดเกิดอาการขาดสารอาหารนั่นหมายความว่ารากของเรากำลังมีปัญหา มันดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี ไม่รู้ทำไม อาจจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราเป็นโรครากเน่าโคนเน่า เชื้อโรคเหล่านี้มันจะเข้าไปกินปลอกรากครับทำให้รากตาย เมื่อรากตายมันก็จะกินอาหารได้น้อยลง อย่างที่สองคือดินเป็นกรดครับ ดินเป็นกรดส่งผลทำให้รากดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีตามตารางที่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะถ้าเกิดดินเป็นกรดมากเกินไปหรือดินเป็นด่างมากเกินไป สารอาหารที่ต้นไม้ดูดซึมได้ มันก็จะลดน้อยถอยลง อย่างที่สามคือดินแข็ง ดินแข็งรากจะไม่เดิน รากจะเดินได้ยากมากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้มันหาอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ และอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายนั่นก็คือเรานี่แหละตัวเราเองเนี่ยแหละไปเหยียบไปย่ำบริเวณโคนลองสังเกตดูนะครับว่าต้นไม้ต้นไหนที่เราไปสังเกตหรือไปดูมันเป็นพิเศษมักจะตายเป็นต้นแรก เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราไปเหยียบบริเวณโคนเนี่ยบริเวณโคนตรงนั้นมันมีรากเล็กๆๆๆที่ทำหน้าที่ในการหาอาหาร ต้นไม้เนี่ยตามปกติแล้วเขาจะหาอาหารประมาณผิวดินครับประมาณ สองถึงสาม นิ้วหน้าดินเท่านั้นเอง ส่วนรากที่มันลงลึกไปอันนั้นคือรากที่เอาไว้ยึดโยงหรือดูดน้ำเฉยๆ รากที่เป็นหาอาหารเนี่ยมันคือบริเวณผิวดิน และถ้าเกิดเราไปเหยียบย่ำเหยียบย่ำอย่างเงี้ยตายครับ เพราะรากมันก็จะถูกทำลาย เหยียบไปก็ขาด หรือบางคนเนี่ยชอบที่จะถอนหญ้าในช่วงอนุบาลเนี่ยถอนหญ้าครับ การถอนหญ้าโอเคแหละว่าหญ้าและรากมันหลุดออกไป แต่ เราอย่าลืมนะครับว่ารากของหญ้ากับรากของต้นไม้ของเราเนี่ยมันอาจจะพันกันอยู่ก็ได้ การถอนปลืดออกไปเนี่ยมันส่งผลทำให้รากของเราเนี่ยมันขาดไปด้วยเกิดการชะงักงันเกิดขึ้น และอย่างสุดท้ายครับนั่นคือเฉอะแฉะเกินไป ต้นไม้หลายๆต้นเลยนะ ส่วนมากแล้วเป็นต้นไม้ที่ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ เขาชอบที่จะชื้นครับไม่แห้งแล้งมากเกินไป แต่ไม่ชอบภาวะแฉะ จึงมีหลายๆต้นครับที่ผมแนะนำว่าให้ควรปลูกบนโคก เพื่อไม่ให้น้ำที่เราลดเนี่ยมันแช่อยู่บริเวณโคน เพราะถ้าเกิดแช่บริเวณโคนปุ๊บต้นไม้บางต้นรากมันหายใจในน้ำขังไม่ได้ มันก็จะตายในที่สุด หรือถ้าเกิดถึงแม้ว่าจะไม่ตายรากเหล่านี้ความแฉะเหล่านี้มันจะส่งผลทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่า ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของรากได้ อันนี้คือคร่าวๆที่ผมนึกได้ตอนนี้นะครับว่าเกิดภาวะขาดสารอาหารเนี่ยเนื่องจากระบบของรากมีปัญหา ก็อาจจะเป็นด้วยสาเหตุเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเชื้อโรคมีอยู่สองอย่างครับ เชื้อโรคที่ลอยมาจากทางอากาศกับเชื้อโรคที่อยู่ในดิน เชื้อโรคอยู่ในดินมักจะเกิดกับดินที่เป็นภาวะกรด เพราะว่าเจ้าตัวเชื้อโรคเนี่ยมันจะมีเกราะของมันครับที่เคลือบตัวมันไว้เนี่ยป้องกันตัวมันเองอะตัวเคลือบเหล่านี้มันจะมีภาวะความเป็นกรดที่สูง ยิ่งถ้าเกิดว่าดินที่ไหนมันเป็นกรดปุ๊บ เชื้อโรคก็จะเข้าไปฝังตัวทันทีแล้วขยายพันธุ์ได้ดีในพื้นที่ที่เป็นกรด เพราะมันรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย พอขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะก่อให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า หรือเชื้อโรคบางตัววิ่งเข้าไปในรากไปเจริญเติบโตในในท่อน้ำเลี้ยงทำให้ท่อน้ำเลี้ยงบวม เกิดการอุดตัน ก็จะส่งผลให้ต้นไม้ขาดสารอาหารได้เช่นเดียวกัน ส่วนเชื้อโรคที่ลอยมาทางอากาศครับ ส่วนมากแล้วมักจะมากับแมลงศัตรูพืชเป็นตัวพาหะนำมา มันไปตอมต้นที่มีเชื้อโรค และมันก็ตกติดมาแล้วมาเกาะอยู่ที่แปลงของเรา เชื้อโรคก็จะเข้าสู่แปลงของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเชื้อโรคมาจากสองประเภทแบบนี้เป็นต้น อ่ะแล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไง อยากจะให้ใบไม้เนี่ยของเรามันเขียวแล้วก็แตกยอดดี ผมแนะนำครับ เราควรที่จะใช้ เจ ซี หกสามสาม ครับเจ้าตัวนี้เลย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม เนี่ย เห็นไหมครับว่าสีส้มๆที่เคลือบอยู่บริเวณปุ๋ยเนี่ย มันคือซิลิก้านาโนกับแคลเซียม พอเราหว่านเข้าไปปุ๊บรดน้ำเจ้าตัวสีส้มนี้มันจะละลายเข้าไปปรับสภาพดินทันที ใครที่ดินเป็นกรดมันก็จะปรับสภาพให้เป็นกลางครับ แล้วตัวแคลเซียมนี้เนี่ยพอละลายปุ๊บรากมันก็จะดูดซึมแล้วกินได้ทันที แคลเซียมจะส่งผลทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น ซิลิก้านาโนจัดการปรับสภาพดินทำให้ดินเป็นกลาง เมื่อดินเป็นกลางจุลินทรีย์มันก็จะอ่อนแอ เพราะว่ามันไม่มีเกาะกับมันตัวมันเองแล้วจริงไหมและเจ้าตัวแคลเซียมช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูของต้นไม้ ยังไม่พอนะครับ ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ยังมีเชื้อไตรโครโดมาแบบน็อกสปอร์ด้วย พอมันโดนน้ำปุ๊บ สปอร์นี้มันก็จะ ฟูออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์ เชื้อโรคที่ไม่มีเกราะกำบัง อันเกิดจากซิลิก้านาโนไปทำลายเกราะมาแล้ว ไตรโคเดอร์มาที่น็อกสปอร์ปุ๊บมันก็จะเข้ามากัดกินเลยครับ เปรียบเสมือนปลาช่อนปลาชะโดเลยที่เห็นปลาซิวปลาสร้อยมันเรียบกินเรียบเลยครับ เพราะนั้นเคลียร์เรื่องเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในราก แล้วก็ปรับสภาพด้วยทำให้ดินเนี่ยมีโครงสร้างที่ดีมากขึ้น นุ่มฟูมากขึ้น ดินที่ไหนที่แข็งเกินไป จุลินทรีย์ของ เจ ซี โอ สาม ก็จะปรับทำให้มันขยายโพรงมากขึ้น นุ่มฟูมากขึ้น ดินที่มันเป็นทรายมากเกินไป ของเราก็มีอินทรีย์วัตถุนะครับในการควบแน่น ดินที่มันร่วนเกินไปเนี่ยทำให้มันควบแน่นมากขึ้น อุ้มน้ำได้ดีมากขึ้น เห็นไหมฮะ เรามีทั้งจุลินทรีย์ปรับสภาพดินให้ฟู แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีมากขึ้น ใช้ปุ๋ย เจ ซี โอ สาม ปรับเรื่องของสภาพดินได้เรียบร้อยละ ทีนี้เมื่อดินโอเค รากก็จะเดินได้ดีมากขึ้น ขออย่างเดียวเราอย่าไปเหยียบย่ำบริเวณโคนนะครับ แล้วก็พยายามอย่าถอนหญ้า เราใช้วิธีการตัดเอา ไม่ตัดได้ไหมปล่อยให้มันฟูๆอย่างนั้นไม่ดีนะครับ เพราะว่าพวกหญ้าเหล่านี้พอมันฟูมากเกินไป มันจะกลายไปเป็นตัวบ่มเพาะเชื้อโรคได้เหมือนกัน ความอับความชื้นส่งผลทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่าย เพราะนั้นตัดดีกว่า ตัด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  ถ้าเกิดว่าต้นมันเริ่มโตแล้วแบบมันมันสามารถยืนได้ด้วยตนเองแล้วทีนี้ก็เราสามารถที่จะถอนได้ แต่ช่วงอนุบาลเนี่ยเราควรจะตัดเพื่อป้องกันไม่ให้รากมันขาดไปพร้อมกับการถอนหญ้าของเรานะครับ ส่วนเชื้อโรคที่อยู่บนใบอันนี้ปุ๋ย เจ ซี โอ สาม ช่วยไม่ได้นะฮะ เราจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือแอคมี่ควบคู่กับฮิวสองแอคมี่จะเป็นสมุนไพรในการเชื้อฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนใบอยู่ในลำต้นอยู่ในท่อน้ำเลี้ยง ฉีดพ่นเลยครับ ฉีดพ่นผสมกับฮิวสองฮิวสองเนี่ยถือว่าเป็นไคโตซานโพลิเมอร์ครับ มันจะเข้าไปเคลือบต้นไม้ และมันก็ไปเคลือบเชื้อโรคเชื้อราด้วยจับไม่ให้เชื้อโรคเชื้อรามีการขยายพันธุ์เกิดขึ้น แล้วก็ส่งผลทำให้เกราะกำบังของเชื้อโรคเชื้อรามันถูกทำลายไป พอเจอแอคมี่ปุ๊บ แอคมี่ก็จัดการฆ่าให้เรียบร้อยเลย โดนจับและโดนประหารชีวิตแบบนี้ก็ทำงานควบคู่กันที่สำคัญกว่านั้นคือหิวสองเนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งด้วย เพราะพอเวลามันไปเคลือบปุ๊บเนี่ย ต้นไม้จะเกิดอาการจักกะจี้ ปฏิกิริยานี้จะส่งผลทำให้ต้นไม้เร่งในการกินปุ๋ย กินสารอาหารดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายของตัวเขาเอง ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีสารอาหารเยอะ มันก็จะแตกยอดใหม่ได้ดีมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราจะรอสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ย เจ ซี โอ สาม เนี่ยบางทีมันดูดซึมช้าใช่ไหมฮะกว่ามันจะละลายกว่าจะดูดซึมกว่ารากจะลำเลียงออสโมซิสมาจากรากผ่านกระแสแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นไปเพื่อไปเกาะไปเก็บไว้ในใบ มันอาจจะใช้ต้องใช้เวลา เพราะนั้นเราใช้ปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ไปพร้อมกันเลยครับ ฉีดพ่นไปพร้อมเลย ปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ เป็นปุ๋ยที่มีสารอาหารครบ สิบสี่ ชนิด โดยเน้นไนโตรเจน แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี ทองแดง จะช่วยกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยได้มีสารอาหารได้เร็วมากขึ้น เป็นการย่นย่อระยะทาง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เห็นผลเร็ว ฉีดพ่น เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ไปก่อนครับ ฉีดไปก่อนครับ ทุกๆเจ็ดวัน แล้วพอผ่านไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วัน สารอาหารใน เจ ซี หกสามสาม ที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็จะขึ้นมาถึงใบแล้วฮะ มันก็จะกลายเป็นก๊อกที่สองสำหรับต้นไม้ ต้นไม้ก็จะมีอาหารกินอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่นี้เราก็จะเห็นผลชัดครับว่าเฮ้ยต้นไม้ของเราก็จะเริ่มเขียวมากขึ้น แล้วก็แตกยอดใหม่ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางดินหว่านปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ไปเลยครับ แล้วแต่ขนาดของต้น ถ้าอายุยังไม่ถึงปีครึ่งกิโลก็พอครับ แต่ถ้าเกิดปีถึงสามปีก็หนึ่งกิโลแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบโดยใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ห้า ซีซี หิวสองสำหรับไม้ยืนต้น หรือหิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกหรือผักที่มีอายุสั้น สิบ ซีซี ผสมเข้าไปเลยครับ และทุกๆหนึ่งเดือนให้ใช้แอคมี่ผสมเข้าไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่ามีเชื้อโรคเชื้อราใช้แอคมี่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนั่นเอง เพียงเท่านี้ต้นไม้ของเราก็จะเขียวอย่างเห็นได้ชัด ส่วนใบที่มันเหลืองไปแล้ว ใบที่มันเกิดตำหนิไปแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ ปล่อยให้มันร่วงไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวต้นไม้มันจะแตกใบใหม่ขึ้นมาเอง ใบที่เหลืองไปแล้ว ใบที่ไหม้ไปแล้ว เป็นราไปแล้ว ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาให้เป็นใบที่สมบูรณ์ได้ ต้นไม้ใช้วิธีการคือสลัดทิ้งเอาง่ายกว่า แล้วแตกยอดใบใหม่ออกมา เราไปดูยอดใบใหม่ดีกว่าว่ามันสวยขนาดไหน ถ้าเกิดสวยนั่นแหละครับคือเส้นชัยในหัวข้อนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาถามผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ